พริกกะปิ เลิศ เล่นเนี่ย สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ผัด เขาเรียกอะไรวะ ผัดยอดมะพร้าวอ่อนเด้อจ้า ผัดพริกแกงเด้อ พริกแกงตำเองเด้อจ้า แซ่บมากบอกเลย แล้วผัดใส่ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็น แล้วก็มีน้ำพริกกะปิอ้อเยาะหน่อยนึง คืออร่อยมากอะ ซิมมาแล้ว เลิศจ้า นี่ลูกชิ้นเอ็น ลูกชิ้นเนื้อ อันนี้เมนูคึดอยากคือเก่า เห็นข้างร้านหนูนาเขาขายผักไง เขาเอามาขายก็เลยจัดเลย มามาเพื่อนๆ ไม่ร้องรำทำเพลงแล้ว กดหรือยัง กดแล้ว หิว เพิ่งแต่ว่าเก็บร้านเสร็จนี่นะ พริกกะปิ เลิศ เล่นเนี่ย ใส่ใบโหระพาแซ่บมาก ใส่ 2 กำน่ะ เป็นเนื้ออร่อยมาก กรอบ กินข้าวเลย
เผ็ดมากเลยกินไปกินมาแม่งเผ็ด
มะเขือ มะเขือตอแหล ช้าใส่กล่องเลย
เออลืมเนี่ยอะไรตักเลย
อื้อหือ สด อืม จับ มะเขืออร่อย มีคนที่ชอบกินมะเขือ มะเขือตอแหล จริงๆ เขาเรียกกันแบบนั้น อืม เอาโหระพามาหน่อยพ่อ ของมาก อืม อืม อร่อยมาก เจ็บมืออีกอ่ะ เป็นนู่นเป็นนี่ครับ กลัวพริกกลัวผักชีติดฟัน ชอบติดฟัน แซ่บ มึกอ่ะ น้ำพริกกะปิ สมอยาก โอเค กินน้ำนี่อิ่มเป้งเลยนะเพื่อนๆ คำสุดท้าย เลิศ โอ้ย มีแฮงยาวๆ หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้า ลืมถ่ายวิธีทำให้ โอ้ยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า